โอ้ย ผักกำลังห่อหัวจ้ะทุกคน พุ้นนะ หัวใหญ่ๆ พี่น้อง ผักสลัด เขากำลังห่อ หัวงามมาก ใบใหญ่คักขนาดพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ใบผักไก่ กำลังห่อหัว นี่ขึ้นฉ่ายฝรั่งตัดไปกิน ผักชี ผักชีก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ สลัด มีแต่งามๆ อ่อนซ้อนพี่น้อง มือเพิ่นไปถือกล้อง ไปถือตัวใดบุ ดับปั๊บโลด โอ้ย เพิ่นกอผักไก่ งามบ่พี่น้อง งามไหม งามเหมือนคนปลูกเลย ใส่กะละมังไว้ ดูอีกกะฟีมันไหม อันนี้ก็เก็บออกพี่น้อง เก็บออก โอ้ย ซุมนี้เขาก็สิได้ใหญ่ อันนี้ก็สิมาเอาผักชี เอา นี่ก็สิมาเอาผักชีพี่น้อง ผักชี ใกล้จะไปตำน้ำจิ้ม ใกล้ก็สิถอนเอาฮากพร้อม อุ๊ย ขาดเลย นี่จ้ะ ผักชี ใกล้จะนั่นละ Mycket flyter ofta. Bara hundar. เอาจักสองต้น ต้นใหญ่มาก เอาต้นใดที่ใหญ่ๆที่เขาใกล้จะแก่แล้วนะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆใกล้กันละสะอ่อน <laughs> สะอ่อนผักเจ้าของ นี่แหละ หากนี่ ใหญ่ อุ้ย ขาดอีกแล้ว ปลูกเองกินเอง กินเมี่ยงก็ต้องมีผักเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยว พันกันเด้พี่น้องล้มได้ยินเสียงล้มปะจ๊ะ Hvorfor er sådan, papa? เก็บโลส โอ้ยพันกัน
Henger fast i varmen.
<laughs> คุณนะเสียงล้มพี่น้องเอ้ยล้มแห้งแห้ง แต่ว่าบ่หนาวเลยจ้ะวุมังกราเด้อ ผักชีเลย
15 grader.
ประมาณ15องศาตะออดว่า เอาซ้ำนี่ก็พอพี่น้อง นี่ก็สิมาเอาหนานนี่บัดนี้ หนานนี่เอาผักอีหยังดีนะ หนานนี้เอาผักอะไรดีนะ เอากะละมังมาให้เนี่ยป๊าป๊า หนานนี่ก็จะเก็บเอานี่ แดดแดดแดดแต่ว่าแห่งลม ผัก ฮัลโหล พอลีนะ มาม่าป๊าป๊าไอห่าลูกมาม่าเก็บผัก โอเค ขอบคุณค่ะ ให้เก็บบ้านเพิ่นสะหลายก็ให้เก็บ <laughs> โอ้ผักพี่น้องอ่อนซ้อนผัก เอาบ่แม่นเต็มแล้วติ แล้วแกสิพาไปเก็บอยู่ข้างล่าง พุ่นน่ะ ตั้งพุ่นก็สิแม่นสตรอเบอรี่ โอ้ยโอ้ยตายตกตาย <laughs> บนทางนี้ไกลพี่น้องปลาเห็นแต่ปลาเลย เดี๋ยวน้องกวางก็ลงมา อันนี้ดอกไม้ได้เนี่ยจ้า ย้ำนั่นเขาสิขึ้น เขาสิขึ้นทุกปีได้เนี่ยพี่น้อง เขาสิขึ้นมาดอกเหลืองเหลือง ขึ้นทุกปี เขาสิมักอยู่นำหิน เขาสิมักอยู่นำหิน อันนั้นคือกันนะ แต่ว่าไก่เหยียบไปเหยียบมาตายแล้ว สตรอเบอรี่ เก็บผักกับมาม่าไหม นี่ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอม ก็ผัก <laughs> อันนี้ผักชีก็กำลังขึ้นใหม่ ก็สิพาลงไปเก็บข้างล่างอีก ยังบ่พอได้เนี่ยจ้ะ ห่อเมี่ยงมันต้องผักหลายๆ ป๊าป๊า ขึ้นช่าย บ่ทันได้ตัดหญ้าแล้วอยู่พี่น้อง อันเบิ่งดอกไม้ใกล้บานแล้ว สีแดง สวย มื้อนี้บ่มีหยังดอกจ้ะ พาชมสวน ชมดอกไม้กำลังบาน เอ้ย กำลังบาน ดอกบานแล้ว สีสวยงามๆ ไก่ปลูกไว้หลายปีแล้วเด้เนี่ยจ้ะ เพิ่งใหญ่ส่ำนี่ล่ะ ถ้าแม่นบ่ถืกอันยาฆ่าหญ้าไก่ต้นใหญ่กว่านี้ <laughs> อันนี้แล้วตายไปครึ่งหนึ่งนะ มึง สวยๆ เออ เห็นไหม ผึ้งมากิน สีสวย มาตอดคุมตากันแล้วล่ะ นี่ ไอ้ปลูกไว้ข้างบันไดแล้วผุนโค้งเข้าไปผุนใต้บันไดผุน งามๆ พี่น้อง สวย สีแดง ไก่มักดอกไม้สีแดง โอ้ มันใกล้สิพาเบิ่งเรดิส มันว่างหม่องนี้พี่น้อง ไอ้ไก่เอาสตรอเบอรี่มาเสียบไว้บัดนี้ สตรอเบอรี่ แมว <laughs> แมวมาหยอกกัน ไก่ลืมเอาตะข่ายมาใส่ แมวมาหยอกกันใส่พี่น้องเอ้ย สตรอเบอรี่ไก่ตาย ไก่ได้เอาเรดิสมาเสียบเบิ่งจ้ะทุกคน ว่าเรดิสเด้เนี่ย เออ พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เสียบไว้หม่องใดว่างนี่ หาอันนั้นอันนี้มาเสียบไว้พี่น้องก็ได้กิน ป๊าป๊าจะตัดหญ้าเหรอ คลิปเปอร์เพน
Kan jeg klippe den? Kan jeg klippe nå?
Vente litt. นี่ ป๊าป๊าแชร์
Ja.
นู่นน่ะ
Reddik? Nei.
Ja, reddik. Se.
Å ja.
เออ <laughs> เสียบไว้ก็ได้กินเด้อพี่น้อง เอ้า ทำไมอันนี้มันแหว่ง นี่ ซุมใหญ่เฮาก็ถอนไปกินจ้ะ ซุมใดน้อยเฮาก็เอาเก็บไว้ให้เขาใหญ่ วู Very lang.
Mm.
ฮะ Very lang. กะสัน อันนี้ยังน้อยอยู่ ถ้าเขาใหญ่เขาสิโผล่ขึ้นมา เสียบ อันนี้บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ เขาสิโผล่ขึ้นมาบักหลายเลยเด้อจ้ะ อันนี้ นี่ โอ้ย เก็บไปกินพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง กินกับอะไรก็อร่อย เพราะเขาเป็นผัก อันใดที่เขาใหญ่เต็มที่แล้วเขาก็จะโผล่ขึ้นมา พอรอเพล่แบบนี้ อันนี้ยังบ่ทันใหญ่เต็มที่ เอาส่ำนี้ก็พอพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีก เบิ่งคะน้า คะน้ากับหญ้าไก่ใหญ่ส่ำกัน เอาโลด ไก่ใส่ถุงมือ ไก่สิเตรียมลงมาถอนหญ้าเด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นกวางตุ้ง แล้วถืกฝนแล้วก็ล้ม พี่น้องเอ้ย เบิ่งหญ้ายาว พี่น้อง <laughs> เพราะว่าหยังฝนตกจ้ะ มันผัก เอาตะออดตัดหญ้า <laughs> เสียงดัง อันนี้ผักชีเด้อเนี่ยจ้ะ ผักชีสิเป็นผักชีพันธุ์ใหญ่แหมพี่น้อง พันธุ์ใหญ่ของฝรั่ง ฝรั่งต้นผักชีเขาสิต้นใหญ่ๆเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นคะน้า คะน้าไก่หว่านไว้ เขากำลังขึ้น ผักเต็มกะละมังแล้วที่รัก เนี่ย พี่น้อง คะน้า ไก่สิมาเอาหญ้า ฝนตก เอ้า เหี่ยวแตบแซบอยู่ แล้วถืกลม ฝนตก เบิ่งต้นคะน้าไก่ คะน้ากับหญ้าใหญ่ส่ำกัน <laughs> อันนี้จะเป็นผักสลัด เดี๋ยวสิมาตัดเอาจักก่อจะไปห่อเมี่ยง เบิ่งก่อน บ่ตัดไปหลาย เพราะว่าถ้าเฮากินบ่หมดกะบ่ทิ้งดอกจ้า กะใส่ตู้เย็นไว้ มันก็บ่คือเฮาเก็บไปกรอบๆ เก็บกรอบๆ อยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแล้วก็ไปกินโลด โอ้ย เราแง่กัน เขาละแง่กันพี่น้อง <laughs> มันก่อผักไก่ อันนี้แซ่บแซ่บด้วยนะพี่น้องเนี่ย ผักตัวเนี่ย ใบเขาจะอ่อน หัวเขาจะใหญ่มากเลยเนี่ยจ้ะ มึงกำลังห่อหัวหลายหัวด้วยเนี่ยจ้ะ เขาใกล้กับปลูกที่กันจักหน่อย เพราะว่าเขาแหง่กันอยู่ เขาก็อยากแหง่กัน แหง่กันก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เขาก็อยู่ไผอยู่มัน นี่หัวหนึ่ง นี่ใหญ่บ่ทันได้เต็มที่เด้เนี่ยจ้ะ บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ เนี่ย งามบ่พี่น้อง งามงาม สะออน สะออนผักเจ้าของ เพราะว่า ปีหนึ่งสิได้มีโอกาสได้ปลูก <laughs> เทื่อหนึ่ง มันก็เลยเป็นอีหยังที่สะออน เป็นอีหยังที่แปลกพี่น้อง ก็พอได้ปลูกกินเนาะจ้ะ เบิ่งคะน้าไก่ ต้นคะน้าไก่ กำลังใหญ่พี่น้อง กำลังใหญ่ จักหน่อยก็ได้กิน นี่บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เด้เนี่ย จักหน่อยใหญ่ จั่งสิมาตัดไปกิน แต่ว่าก็ตัดไปใส่ข้าวผัดแน่แล้วล่ะจ้ะ <laughs> อันถืกลมแน่ก็หัก ปลอดสารพิษจ้ะทุกคน ปลอดสารพิษ ปลูกเอง กินเอง ก็งามได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง เฮาปลูกเองกินเอง ช่วงหน้านี้จักหน่อยก็หน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวกะ เบิ่งต้นคะน้าไก่ ลมพัด ลมแฮง ลมระเนระนาดใส่กัน โอ้ย ใบกะหัก ถืกลมพุ้นนะ นี่จะเป็นผักชี พี่น้อง ผักชีลาว แล้วถืกลมแล้วล้ม อันนี้ผักชีลาวบ้านเฮาได้เลยจ้ะ ซื้อมาแต่บ้าน ซื้อมาแต่เมืองไทย เม็ดมัน อันนั้นกวางตุ้ง อันนี้จะเป็นกวางตุ้งดอกเด้พี่น้อง กวางตุ้งดอก ดอกเหลืองๆ นั่นล่ะ นี่ กำลังใหญ่ นี่ เบิ่งต้นเขา ต้นเขาอวบๆ สิบ่แม่นกวางตุ้งกอใหญ่คือที่ไก่ตัดไปกินนะ ซุมไก่ตัดไปกิน นี่ต้นมันฝรั่ง ซุมไก่ตัดไปกินที่อยู่ทางพุ้น อันนี้จะเป็นกวางตุ้งดอก กำลังใหญ่ กรอบ กินแซ่บเด้อเนี่ยจ้ะ กินกับตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่งเนาะ บ้านเฮาก็ได้ นึ่งใส่ปลาก็ได้ แม่นหยังลูก ฮะ เมียว ยา อันนี้ก็กำลังใหญ่จ้ะทุกคน อันนี้หัวใหญ่เด้อเนี่ย นี่หัวใหญ่ เพราะว่าไก่เพาะเอง ไก่เพาะพันธุ์เอง เอาเม็ดมาเพาะแล้วก็เอามาแปะ บ่แปะพร้อมกันจ้ะ ซั่วกินซุมมันนี่หมด ซุมนั่นกะ ซุมนี่กะใหญ่ ซั่วกินซุมนั่นหมด ซุมนี่กะใหญ่ผู้ใด <laughs> อีบ่เขียวปานหยังติพี่น้อง ซั่วกินผักหมดนี่ พุ้นน่ะจ้ะ หน้านี้เฮาก็ปลูกกินเองได้ ไว้นอนเอดเลดเถอะลูก จอบสิมานั่นหรือ จอบจะมาเคลียร์ผักมามาเตี่ย นี่เดี๋ยวสิเอาไปกินจักก่อ เอาจักก่อ ไปเอาเทิงบ้านแล้วก่อหนึ่ง มึงอันนี้เด็ดไปกินเมื่อวานนี่เด้อพี่น้อง ใบอิหยังไปใหญ่กระดอกกระเดีย ใบผักไหม เอาอันผักอันนี้ ทำไมใบใหญ่จัง กะสิตาหลายแน่เด้อจ้ะพี่น้อง แน่ดอกหลายเติบอยู่ไกลว่า เอ้า มาของเกิบกัน <laughs> เมืองซุมนี่กำลังห่อหัว ซุมนี่กำลังห่อหัวพี่น้อง กินแซ่บแซ่บด้วยเนี่ย งามคัก โอ้ย กรอบ ผักสลัด ผักสลัดแพงแพงเลยจ้ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ต หัวหนึ่งเนี่ย ซ้ำเนี่ย กอหนึ่งอ่ะพี่น้อง 40 โครน มันก็สิเอาตัวนี้ ให้ใบใหญ่แท้ เมื่อวานนี่มาเอาไปได้ใบใหญ่คือ ใหญ่ไวแท้ คุณนะ เต็มกะละมังแล้วบัดนี้ เอา มีหม่องใส่แล้ว วางเพื่อนๆ กัน พามาชมสวนผักงามๆ นี่ มึง <laughs> ตะปอตะแปะแกก็มาแปะไว้เด้อจ้ะ แปะไว้เขาก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาห่อหัวเด้น่ะจ้ะ เริ่มห่อหัวแล้ว หัวหนักๆ เด้ หนักตึงเลยล่ะ แล้วก็สิตัดเอาอีกจักก่อ เขาจังสิบ่ได้แหย่กัน นี่จะเป็นกวางตุ้งเนาะจ้ะ กวางตุ้งกอใหญ่ๆ พี่น้อง ใบวงใบแวง แนวเฮาบ่ได้ฉีดยานะจ๊ะพี่น้อง แต่หดน้ำซื่อๆ งามคัก พุ้นนะ กอกวางตุ้งไก่ มันสิคนละพันธุ์เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งกอใหญ่ ที่ไก่บ้านอยู่ทางพุ้นจะเป็นกวางตุ้งดอก กวางตุ้งน้อย พามาชมสวนผัก ก็สิได้เอาหญ้า เอาหญ้าแล้วก็ อันนั่นพี่น้อง คลิปนี้ อุ้ย ลมพัด <laughs> ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่มีหยังดอกจ้า มื้อนี้ไก่พามาเบิ่งผัก มาตัดผักไปกินกับอันนั้นพี่น้อง ตัดผักไปกินกับไอ้เมี่ยงปลา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ว้าว นึ่งปลาสุกแล้ว โอ้ย ควัน <laughs> เปิดลมก่อนพี่น้อง นึ่งปลาสุกแล้วจ้า หอมๆ ปลานิลสองตัว ปลานิลสองตัว ไปกินกับลูกชาย ลูกชายอยากกินเมี่ยงปลา แต่ว่าไก่นึ่งเอาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขนมจีน อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ด ฝีมือลูกชายเป็นตาเผ็ดแท้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผักที่ไก่ไปเก็บมาแต่ในสวนพี่น้อง งามบ่ ล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้เตรียมเสิร์ฟนะจ๊ะ รอปลาอีกจักหน่อย ผักงามๆ นี่เลดิส ผักสวยๆ งามๆ มาแซ่บๆ นำกันจ้า แล้วไก่ก็สิได้เอาปลาออกทุกคน นี่จ้า ปลาของเราก็เตรียมสุกพร้อมเสิร์ฟแล้ว มาจ้าเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน นึ่งปลาสองตัว ใส่จานรูปปลาพุ้นเด้เนี่ยจ้ะ กินปลาก็ต้องใส่จานรูปปลา ผักก็เก็บในสวน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ไก่บ่ได้มากิน <laughs> ไก่พามาชมสวน กับมาชมนึ่งปลา บ๊ายบายจ้า จบด้วยปลานิลสองตัว